สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ครับเอาพามาฟังสังคมน้ำกันนะครับเนาะ ครับว่าสังคมจะเน้นชุดใด โอ้เอาพ่อคือมานั่งอยู่นี่เป็นไงมื้อนี้ ยังไงงานหยุดบ่หรือยังไงพ่อ
หาเคที่แพ็ค
ถ่ายเทซี่แพ็กเอาท่านในมาเทบ่พ่อ
สี่มา
แปดเห็นว่าสี่แปดของจ้าหอย
มือหนึ่งกับพ่อมา
อ๋อเอาเดี๋ยวไปหาสังคม มักตัวใดละพ่องวดเนี่ย
สี่แปด
ไว้ใส่เก้าสองเลยละ
เออ
เก้าสองเล่นบ่
เก้าสอง
พ่อก็คือว่าสี่แปดมันได้ใส่สี่แปดนะ
อ้าว งวดก้อนก็บอกว่าอย่างนี้บอกไง จานควบยังบัด ดังท่อผมไม่ได้
บอกตัวไหนงวดที่แล้ว
อ๋อ สี่สิบแปดมันออกสิบเจ็ด อ่าเรียกเล่านะ
<laughs> ครับเอาไปหาสังคมน้ำกันท่านผู้ชมครับพุ่นนะครับสร้างเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
สี่แปด
ครับ
สี่แปดห้าแปด
วันนี้พี่น้องโอ้แดดจ้าแต่เช้านะครับเนาะครับ ก่อนเที่ยงพี่น้องนะครับเนาะ ครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาให้ช่างคม เน้นย้ำให้อีกนะครับเนาะครับ นี่ครับ มือนี้สร้างเพิ่นกระทา อ่า ซีแพ็คมาเทพื้นนะครับเนาะโอ้นะครับเนาะ ครับสีงามตัวพี่น้องนะครับเนาะหลังนี้ก็หลังงามท่านผู้ชม หลังงามสวยงามพี่น้อง <laughs> อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ แฟนช่างคมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้องรอนะครับพี่น้องนี่ครับสวัสดีครับช่างคม มือนี้มือโชคมือหมาน
ครับผม
อ่า เกือบสวนทางกันเมื่อกี้นี่ขี่รถกับสวนอีกแล้วพี่น้องครับ
อ้าว
พอสร้างเพิ่นจะไปเป็นผ้าแดง
มันจะเป็นไป
เฮ้ยไปว่า
นั่งไอกับนั่งอยู่หั่นว่าซั่นจองแล้วว่าซั่น
ไม่ได้ไปเดินนะ
ผ้าแดงกับใบข้ามเขาเจ้าสิแห่บังไฟว่าซั่น
ข้าเจ้าจะแห่แห่อย่างสังคมแห่บังไฟ
แห่ บุญไฟครับ
อ๋อบุญเดือนหกนะครับเนาะ
อืมเขาเจ้าจะไปจุดใส่พ่อ
อยู่ที่วัดนี่
โอ้จุดอยู่นี่เห็นบ่
ครับ
ร่วมกันอยู่บ้านนี้
ได้มือเลยเด้อสร้างเด้อ
ครับ
สิบสี่นะครับผม
สิบสี่
สิบสี่มือเลือกตั้งในเดือนนี้แหละครับผม
ขึ้นขึ้นบ้านใหม่
โอ้
บ่าวเท่า
แต่ว่าขันแห่เพิ่นแห่แตะเช้าอยู่หกโมงหกโมงครึ่งแต่ว่าก็จะใส่บาตร
เอาเลิกเอาเลิกก่อน
ใส่บาตรก็จะเจ็ดโมงแหละครับผมใส่บาตรแต่ว่าตอนแห่แห่แตะเช้าได้เลิกหกโมงยี่สิบเก้านาที
ครับ
อืมปูเป็นไห้เลิกมาเอ้าวันที่สิบสี่ว่าท่านย้ำดิวันที่สิบสี่ว่าท่าน เลิกหกโมงยี่สิบเก้านาทีเด้อแห่ขึ้นเอาเลิกก่อนว่าท่าน แล้วก็จังใส่บาตร
หกโมงเท่าไหร่ก็ หกโมงยี่สิบเก้า
ค่ะ
<laughs> ผมจังว่าปูคือตาเศร้าเด้อสนอกว่าเอามันเลิกมันได้ว่าสั่นแห่เอาขึ้นเอาเลิกมันเอาเวลามันว่าซั่นอืมเอานะครับเนาะ
ครับ
จังว่ามาพอดีมาหาสร้างบอกสร้างเพิ่นนำพี่น้อง
ครับผม
สร้างเพิ่นได้ไปขึ้นบ้านใหม่นำกัน จังไดสร้าง
พันดีป่ะพ่อ
อืมมื้อนี้เป็นจังได
ไอ้ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าสร้างเขาบ้านสองตัว
โอ
อื้ม
อืม
สิว่าเป็นซองเก้าสบนอบาทนี่
ฝันว่าสร้างเขาบ้านสองตัวสร้างไง
จักครับ ผมก็
ค่ะ
บ่สร้าง
ก็สร้างไงล่ะครับ
สร้างไงครับผม
ครับ
อืม
ก็เลยอั่นไอ้ดอลลาร์โทรหาแม่หมูว่าบ่ได้เข้ามาผมเลยออกไปเลย
เขามาครับเขามา
ค่ะ พึ่งบ้านเขาแล้วก็เลยมา
เออเป็นบ้านเขาหมดเลย
เออ
ค่ะ
ครับผมอืม
เออ
ฝันว่าสร้างไงเข้าบ้านสองตัว
ครับผม
ครับ อืม โอ้
ไอ้ ก็เลยมาวิเคราะห์กันเบิ่งนี่
ครับอ่า
ค่ะ
โอ้นี่ครับเพิ่นมา
โอ้ สร้างไงสิมาเป็นสองเก่าสวะเนาะบาทนี่
นี่ครับผม ซี่แพ็คท่านในมาสิครับสร้าง
บ่ครับมื้อนั้น้มาสี่โมงผมเลยบอก
โอ อืม
คนงานหนีหมดว่าสิมามื้อนี้ก่อนเที่ยงมื้อ
อืม
ครับ
ผมเลยสิไปรูดของเลยตะกี้
ครับ
กลับมาเทปูน
อืม
ครับ ก็คือเก่าล่ะครับเลขก็วิ่งสองกับสามคือเก่าบ่เปลี่ยนบ่หยัง
วิ่งสองกับสามนะครับบเปลี่ยนของสังคม ครับผม อืม สองกับสาม สองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าตัวกัน
ครับ
สองเจ็ดสามเจ็ด
ครับผม
แต่ว่าตัวเอาตัวเน้นสังคม
ผมกานี่แล้วครูผมขีดนี่
อ่า
ผมนักครูผมขีด
สองเก้าสามเก้า
ค่ะสองเก้า
ครับ
โอ้ฝันดีที่สังคมฝันว่าสร้างไงเขาบ้านเนี่ย
ครับ
ฝันว่าดีฝันดี
ครับผม
แต่ว่าปูกันเน้นเวลาพร้อมนี่ปูว่า หกโมงยี่สิบเก้านาทีสั่งผมก็ว่าเอ้า
อ๋อครับ
โอ้เวลานี้ได้ว่าปูว่าบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนแปลง แล้วว่าเลิกดีไหมสั่งหกสองเก้า
อ๋อ
ท่านผู้ชม
ตรงกันเลยกับเลขสังคมเนาะค่ะ
<laughs> พอเหมือนสังคมมาสังคมก็ย้ำให้เลยพี่น้อง
ครับ
ว่าเน้นตัวนี้เด้อสองเก้า ครับพี่น้อง
ครับผม
สองเก้าสามเก้า มาหลังๆนี่ดังคักสองเก้าเนี่ย
ครับ
อืม
ผมว่าสิบ่อันไปมื้อเช้านี่อันเบิดเลยบ่อันแต่นี่
อืม ครับอืม
กลายเป็นตัวนี้บ่อันบัด
ครับ
หมู่นี้หมู่นี้แม่นหมดนี่
ต่อตัวกัน สองเจ็ดสามเจ็ด
ครับตอนนี้ง้อมานี่บ่อันตัวเดียวบาดนี้
อืม ครับท่านผู้ชม
ผมว่าตัวนี้สิปล่อยบ่แม่น
อืม อืม เพราะว่าบางซ้ายบางซ้ายว่าแปดดับนะครับสังคมว่าถ้าแปดบ่มักแปดจับเจ็ดใส่
กลายเป็น ครับผม
บ่มักแปดจับเจ็ดใส่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ครับ
ถ้ามีดีก็แปดก็เก้าก็หาใช้ได้เลยครับ
สองกับสามนี่แม่นบ่ค่ะ
สองกับสามเห็นบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ครับ
ศูนย์เท่าแล้วอีกตัวหนึ่ง
น่า
สองศูนย์สามศูนย์สร้าง
โอ้อับหับบ่ได้เลย
อ่าบ่ได้เล่นบ่อืมท่านผู้ชมสังคมว่าถ้าบ่ติด
ครับ
บ่ชอบตัวติดแปดติดเก้าหาตัวอื่นมาใส่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่าศูนย์นี่ก็ไม่แห้งสองศูนย์สามศูนย์นี่
ครับ
ครับผม หรือหาก็ไม่แห้งสองหาสามหา ครับเลขสังคมตอนนี้เพราะว่าชุดนี้ช่างคมปล่อยตั้งแต่ต่องวดได้พี่น้องเด้อครับ นี่ครับผม
เลขออกกับปล่อยเลยเนาะค่ะ
อืม
ครับผม
เมื่อนี้มีความมั่นใจป่ะค่ะ
ครับผม เพราะว่างว
ค่ะ
<laughs>
ดนี้ฝันหน่อย
ฝันหน่อย
ฝันหน่อย
ครับ
โอ้
แทบไม่ค่อยฝันมาสั่งเนาะ
แทบบ่ค่อยฝันเลยครับ
ถ้าออกปุ๊บคือปล่อยปั๊บเลยเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ คือเก่า
ที่เก่า
โอ้สร้าง
เออ
ก็มีแค่ฝันว่างวดเอ่อตตอนนั้นก็คือว่าฝันว่าไปวานแห
ความมั่นใจเลยนะคะ
ครับ
วานแหได้แต่เฮ็ด
ครับ
อ่า
อืมผมก็เลยคิดว่าแปดบ่มีบ่หรือสิมา
จะเป็นเจ็ดมันบ่
เป็นเจ็ดบ่
ค่ะ
อืม
วานแห
ครับ
ห้าเจ็ดได้พี่น้อง
แต่แม่ยินจิตเพิ่น
อ่า
ตีให้เพิ่นว่าเฮ็ดเป็นเจ็ดเด้สะพอสร้าง
เป็นเจ็ดผมก็ว่าเป็นผมก็ว่าเป็นเจ็ดครับ
พอสร้าง
ค่ะ
วานแหวานแหเป็น
ครับ
วานแหเป็นเจ็ดเฮ็ดเนี่ยพี่น้องวานแหได้แต่เฮ็ดแหหาเนาะพี่น้องแหหาแหหก
อ่า
ครับเฮ็ดกับเจ็ดพี่น้องหาเจ็ดเด้อถ้าความฝัน
ครับ
รอบแรกที่สังคมเพิ่นฝันวานแหได้แต่เฮ็ดพี่น้องนะครับเนาะอันนี้
ครับ
อ่าเว้าความฝันพี่น้อง
ครับผม
แล้วเมื่อคืนฝันว่าสร้างไงสองตัวเข้าบ้าน
ครับผม
โอ้สองเก้านี่แล้ว นี่พี่น้องสร้างไงกับเก้าเนาะสร้างครับผมสร้างสองตัว
ครับ
ครับ
สองตัวกับสองเก้า
สองเก้าสี่ขาสี่สองเก้าพี่น้อง
สี่สองเก้าเอา
สี่สองเก้านะครับท่านผู้ชม
สองตัวบ่แปดครับ
ฮะ
สองตัว
สองตัวบ่แปดบ่
เอาแปดขาบอก
สองตัวแปดขาแปดสองเก้าว่ะ
ก็จะเป็นแปดสองเก้าตัว ค่ะ
เออ
ผมกตีบ่เก่งดอกผม
โอ้ ฝันแค่นั้นบ่เมื่อคืนนี่
ครับผม
สร้างไงเขาบ้าน
ฝันเห็นสร้างไงสองตัว
ครับ
สร้างไงเขาบ้าน
ครับ
อื
แต่สร้างจอยยังไปเลยเด้บางหนึ่งนี่ผมเบ้าความฝันไปเลย
ม อ่า อ่าพูด
จัดเลยเห็นบ่
พ่อพ่อเพิ่นนั่งอยู่
ค่ะ
อืมอ่าน
เห็นดิ กันมา
เก้าเก้าสองพี่พ่อ
แม่นบอกพ่อ
ครับ
ค่ะ
อ่า
พ่อตีเก้าเก้าสองเก้า
สร้างเขาบ้านสองตัวตีเป็นเก้า
พอสร้างมาสร้างสองตัวแปดขาแปดสองเก้าว่าสั่นว่า
เนาะครับผม สองเก้าแล้วครับ เก้าสองเก้าหรือเก้าเก้าสองหรอวะ
เก้าเก้าสองแล้ว
เก้าเก้าสองเอาพอจอยเห็นว่า
ค่ะโอ้เก้าเก้าสอง
เว่าความฝันให้พอจอยฟังสังคมเว่าให้พอจอยฟังพอจอยว่าถ้าสร้าง สร้างไงสองตัวเข้าบ้าน เก้าเก้าสองถ้าสามตัว แต่ผมว่า สีสี่สองเก้าครับสัตว์
เอา
สัตว์สี่ขานะครับพี่น้อง
อ๋อ
อ่านะครับเป็นเก้า
แม่นค่ะสร้างก็เป็นน้ำเก้า
เก้า
สองตัว
สองตัว
กับสองเก้าแต่ว่าสองตัวพอสร้างว่าแปดขา
เออ เอ้าอันนี้
แปดสองเก้า
อันใส่ยังไงครับนะคือเป็น
เล็กไหมครับ
อ๋อเหล็กอืมฟังเหล็ก
ย่าน บ่ย่านเหยียบจริง
อืมเหล็ก
โอ้ต่อ
อืม
ย่านเหยียบย่านเตะ
ต่อเล็ก
อ๋อครับผมเหล็ก
ย่ามเตะก็จะออก
โอ้ทั้งทั้งคุณทั้งคุณเป็นขั้วป่ะครับเอาห้องน้ำ
เท่มือนี่มันบ่พอ
ครับห้องน้ำน้อยๆเราเพิ่นบ่มักไง
อ๋อห้องน้ำ
กว้างดีเนาะค่ะ
จักกี่หลุมบ่หลุม
เออเอาคือมันคือเฮ็ดหน่อยแต่ห้องน้ำ
เพิ่นบ่มักคืออะไรผู้ผมสิ
ค่ะ
โอ้ของบะ
เฮ็ดให้ใหญ่เพิ่นบ่เอา
ของของผมอยู่เฮียนนี่ห้องนอนห้องหนึ่งวันนี้แม่ห้องน้ำเนี่ย
ของบ่าวเถาว่าเป็นของนอน นอนได้สบายเลย
ห้องนอน
พูดแล้วอยากเอาหยังไปเก็บไว้ก็ก็ได้จังซั่นแหล้ว
ห้องนอนห้องหนึ่งเลยผมห้องน้ำ
เอาท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะกระทางของผู้ช่างคมเนาะค่ะวิ่งสองกับสามเนาะค่ะจับคู่ค่ะพอกันไหมคลิปหน้าเนาะค่ะ
อ๋อครับมื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ขอให้พี่น้องผู้ชมทุกท่าน
กับ มื้อนี้รอฟังผลกันนะสร้างเนาะ
ครับผม
ครับจะจังไหนพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งที่ผ่านมาของสร้างนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าจับคู่นี่หลุดสองงวดอยู่ครับผมแต่ว่าเลขวิ่งของสร้างนี่ถือว่าแม่น
ครับ
ครับงวดที่ผ่านมาก็มาถึงศูนย์มาถึงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับเพราะว่า ตัวเลขของสร้างนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งแม่นพี่น้องเนาะครับย้ำแล้วก็มื้อนี้สร้างก็ว่าฝันดีเมื่อคืนนะครับฝันว่าช้างใหญ่สองตัวเข้าบ้านนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ เอาสั่ง
เพราะว่า เพราะว่า
ตัวที่
งวดนี้ผมเอาตัวประกอบไม่ได้เข้า
ตัวประกอบไหม
ครับผม
อ่า
มา
ชุดเลขติดเป็นชุดใหม่ที่สังคมเอามาประกบได้พี่น้องเด้อนะครับผมเอาย้ำไหมเนี่ยสั่งตัวที่สังคม ฟันให้เลย
ผมก็ ผมนี่แหละครับ คู่นี่เลย
สองเก้าสามเก้า
ครับที่ผมจัดหนัก
อ่านี่ครับสังคมบอกนะครับสองเก้าสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับล่องลงมาคือสองแปดสามแปดเท่านั้นตัวกันคือสองเจ็ดสามเจ็ดนี่ครับ
ครับผม
เอามื้อนี้ช่วงบ่าย รอลุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องนะครับเนาะครับสังคมบอกว่า ออกปุ๊บ ปล่อยปั๊บ <laughs> พี่น้อง บ่ต้องรอนานนะพี่น้อง
ครับบอให้รอเลยครับ
อ่า
ผม
จังไดก็ให้ เอฟ ซี ได้โชคดีเนาะสร้างเนาะ
ครับผม
ฝันดีอยู่ครับฝันเห็นสร้างไงเข้าบ้านนี่พี่น้อง
ครับผม
นะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับสังคมบอกฝันดีแล้ว นะครับถ้ามักฝันรอบแรกคือวานแหได้แต่เฮ็ดคือหาเจ็ดเลยพี่น้อง
ครับผม
<laughs> เนาะสร้าง
ครับ
ถ้าความฝันชุดแรกอันนี้เอา นี่ครับแคปหน้าจอครับเน้นสองเก้าสามเก้าครับชุดสามตัวพอสร้างคนว่าครับพอจอยคนว่าเก้า เก้าสอง กับเป็นว่าแต่ว่าเบาเท่าว่าสี่สองสี่สองเก้า นะครับเอาขอบคุณสังคมพี่น้อง
ครับครับ
ครับรอช่วงบ่ายนะสังคม
ครับผม
จะได้ฟอนสังคมจะได้ฟอนว่าเอาครับพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสัง
ครับ
ครับสวัสดีครับ